นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องรักสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะก็คลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวล่างเนาะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับแนวทางนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวล่างเนาะ สูตรนะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งเท่ากับบวก3บวก1บวก2บวก2และบวก1นะครับ2บวกกัน2ครั้งเป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1ได้9 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13บวก1เป็น14นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก9 0 5 2ตัวล่างออก3 4นะครับหลัก10ตัวล่างนะครับคือ3กับ4สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ3กับ4นะครับมานะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ3บวกกัน นะครับ2ครั้งเป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก2เป็น12บวก2เป็น14บวก1เป็น15นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 5 0 2ตัวล่างออก0 2นะครับหลัก10ตัวล่างคือ0กับ2นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ0กับ2มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ5บวก0ได้5 5บวก3เป็น8 8บวก1ได้9 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13บวก1เป็น14นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 8 5 2ตัวล่างออก8 1นะครับหลัก10ตัวล่างนะครับคือ8กับ1นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8กับ1มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ นะครับ8บวกกัน2ครั้งนะครับ8 2 16 16บวก8เป็น24บวก3เป็น27บวก1เป็น28บวก2เป็น30บวก2เป็น32บวก1เป็น33นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลย นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก6 8 1 2ตัวล่างออก2 7นะครับหลัก10ตัวล่างคือ2กับ7นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ2 7 7 2มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ6 8บวก4เป็น12บวก3เป็น15บวก1เป็น16บวก2เป็น18บวก2เป็น20บวก1เป็น21นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก1 3 2นะครับ2ตัวล่างออก1 0หลัก10ตัวล่างคือ1กับ0นะครับ0ตัวที่คำนวณนะครับ1กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ3บวก2เป็น5 5บวก3เป็น8บวก1เป็น9นะครับบวก2เป็น11บวก2เป็น13บวก1เป็น14นะครับเนาะ เราได้สถิติกันครบแล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จะให้เป็น แนวทางนะครับก็จะได้8 9 8 1 8 3 8 3 8 4 9 1 9 3 9 4 1 3 1 4แล้วก็3 4นะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น2ตัว ล่างวันที่ 4-1 01 2563 นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอกและสมาชิก ทุกๆท่านนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคำนวณในวันนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ